รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนค่ะรายการที่จะนําเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและแนะนําวิธีการดูแลสุขภาพเพื่อสุขภาพดีทุกช่วงวัยนะคะ สุขภาพเศร้าและเปลี่ยนวันนี้ค่ะเราจะมีเรื่องราวของการดูแลสุขภาพจิตใจค่ะมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันที่พูดแบบนี้เพราะว่าบางคนละเลยการดูแลสุขภาพจิตใจจนนําไปสู่ความสูญเสียคุณผู้ชมหลายท่านก็คงจะได้เห็นข่าวสารต่างๆมากมายนะคะเกี่ยวกับการสูญเสียการฆ่าตัวตายที่เกิดขึ้นซึ่งสาเหตุสําคัญอีกหนึ่งโรคนั่นก็คือโรคซึมเศร้านั่นเองค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อโรคซึมเศร้ารู้ทัน ป้องกันก่อนค่ะตอนรับกันก่อนนะคะสองท่านที่จะมาแนะนําวิธีการดูแลตนเองกับเราในวันนี้ค่ะท่านแรกนะคะแพทย์หญิงกิติวันเทียมแก้วจิตแพทย์โรงพยาบาลสวนปรุงค่ะสวัสดีค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะรองศาสตราจารย์ดรวุฒิพงษ์ถ่ายยะพิงนักส่งเสริมสุขภาพจิตและที่ปรึกษาด้านการประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสวนปรุงค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ,คะตอนดี้ก็สู่รายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยน คุณหมอคะถ้าพูดถึงโรคซึมเศร้าเราได้ยินกันบ่อยครั้งแล้วก็ที่สำคัญในข่าวต่างๆมากมายทางหน้าจอโทรทัศน์เองเราก็เคยเห็นกันว่าการฆ่าตัวตายบ่อยครั้งที่เกิดจากโรคซึมเศร้าถามคุณหมอก่อนเลยคะว่าสถานการณ์โรคซึมเศร้าในบ้านเราปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะครัปัจจุบันเราก็จะเห็นว่า,านะคะมีคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าะดูก็เหมือนจํานวนเยอะขึ้นนะคะ,คะอาจจะเกิดจากหลายสายเหตุ เพราะว่าวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปหรือว่าความเครียดนะคะหรือมีเรื่องราวในชีวิตที่เกิดขึ้นทําให้คนคนนั้นเนี่ยจิตใจก็อาจจะรู้สึกว่ามันผดถอยรู้สึกจิตใจห่อเหี่ยวหมดกําลังหมดพลังใจนะคะ,คะและความเครียดที่สะสมเนี่ยก็อาจจะมีส่วนทําให้สารเคมีในสมองคือเขาก็เรียกว่าสารในความสุขในลดลงะนะคะพอคนเราเนี่ยสารในความสุขลดลงก็ขาดพลัง นะคะอารมณ์ก็ตกลงบางคนที่ใช้คำว่ามันดิ่งนะคะหรือมันดาวลงไปส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่าไม่มีความสุขนะคะหรือจิตใจหดหู่ท้อแท้แล้วก็ขาดพลังใจไม่อยากทำอะไรสุดท้ายหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าเบื่อชีวิตหรือว่ามองว่าชีวิตเนี่ยมันหมดหนทางแล้วมองหาหนทางไม่เจอแล้วคือมืดแปดด้านเลยใช่ค่ะเหมือนจับว่าไม่รู้จะอยู่ไปทำไมหลายคนก็เลยคิดว่า ไม่อยากอยู่ละนะคะหรือเปิดชีวิตหรือตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเองนะคะก็เลยเป็นสาเหตุของการตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายนั่นเองนะคะ,คะถ้าพูดบนมาแบบนี้ค่ะคุณหมอทั้งเรื่องของความเครียดเรื่องของความกังวลต่างๆความไม่สบายใจต่างๆหลายคนบอกว่าเราก็มีความเครียดเหมือนกันเชื่อได้ว่าทุกคนมีความเครียดแต่ว่าอาการของโรคซึมเศร้าอาการหลักๆที่สามารถสังเกตเห็นได้เลยมันมีอาการแบบไหนบ้างคะค่ะ คือถ้าคนที่สงสัยว่าเดือนจะเป็นโรคซึมเศร้านะคะหลักๆเลยก็คือความรู้สึกนะคะความสุนรึกสึกในจิตใจค,คือจิตใจก็จะไม่ค่อยร่าเริงนะคะคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะบ่นว่าจิตใจไม่ร่าเริงเหมือนเดิม,มไม่รู้สึกสนุก คนที่เคยอยากดูทีวีฟังเพลงเนี่ยก็เป็นอยากดูเหมือนเดิมเฉยเฉยนะคะแล้วก็เริ่มที่ไม่อยากคุยกับใครบางคนก็แยกตัวเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ไม่เข้าสังคมนะคะแล้วอย่างอื่นคนรอบข้างอาจจะสังเกตเห็นว่าพูดน้อยลงนะคะแล้วก็ไม่ค่อยร่วมกิจกรรมหลายคนเนี่ยที่อยู่ในช่วงอารมณ์เศร้าเนี่ยก็จะร้องไห้ง่ายคือเดิมเนี่ยอาจจะอย่างผู้หญิงเนี่ยนะคะเป็นคนที่แบบอาจจะน้ำตาไหลง่ายช่วงซึมเศร้าก็จะง่ายกว่าเดิม คือจะสื่อเตือนใจร้องไห้ง่ายบางคนก็ร้องไห้เองทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ oh, แล้วก็ <okay. S 2> จะมีอาการอื่นๆที่เปลีป่ยนแปลงไปก็เช่นทานอาหารไม่อร่อย <Okay. S 2> คือจะอะไรที่เคยอยากทานก็ไม่ค่อยอยากทานเริ่มเบื่ออาหารนะคะทานลดลงก็บางคนอาจจะมีผลทําให้น้ําหนักลดนะคะะเรื่องการน,นอน mm hmm. พอคนซึมเศร้าเนี่ยก็จะนอนไม่ค่อยหลับนะคะบางคนก็หลับหลับ,ลบตื่นตื่น <Okay. S 2> บางคนก็หลับหลับไม่สนิทค่ะ <Okay. S 2> บางคนก็ไม่หลับทั้งคืน หรือบางคนก็หลับแล้วตื่นเช้ากับปกตินะคะส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีสมาธิใน,ในการเรียนนะคะก็จะมีผลกระทบต่อการเรียนพอไม่มีสมาธิก็จะทําให้ความทรงจําเวลาอ่านหนังสือแล้วก็อาจจะจําไม่ค่อยได้ก็จะมีผลต่อการเรียนหรือถ้าเกิดว่าคนที่ทํางานเนี่ยพอสมาธิมีปัญหาก็จะทําให้ทํางานผิดพลาดได้ นะคะอันนี้ก็เป็นอาการต่างๆที่เกิดขึ้นในคนซึมเศร้านอกจากจะไม่มีสมาธิแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคิดลบนะคะคิดลบก็คิดว่าตัวเองเป็นภาระคนอื่นหรือบางคนก็รู้สึกน้อยใจในโชคชะตานะคะหรือบางคนก็คิดว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมนะคะบางคนก็จะคิดแบบชีวิตนี้มันไม่มีทางออกแล้วหรือ,อมีการแก่งแย่งชิงดีชิงดีกัในในสังคม นะคะอนา,าคตมืดมนแล้วก็เริ่มที่จะคิดเรื่องความตายนะคะบางคนก็คิดถึงขนาดอยากตายนะคะคไม่อยากมีชีวิตอยู่หรือบางคนถ้าเป็นมากๆก็พยายามที่จะทำร้ายตัวเองอันนี้ก็เป็นอาการโดยรวมสําหรับเกิดขึ้นในคนที่สงสัยว่าจะโรคซึมเศร้านะคะเท่าที่ฟังคุณหมอพูดมามันก็มีหลายข้อที่มันมันต้องมันก็มีอาการที่คล้ายกันหลายข้ออย่างบางคนบอกว่าแค่เครียด บางคนมีความเครียดเยอะก็ทําให้ทานอาหารไม่อร่อย<ะ>ทําให้น้ําหนักลดลงนอนไม่หลับได้เหมือนกัน<ะ>มันจะมีอะไรที่มันเป็นจุดแบบสัญญาณเตือนให้เรารู้ว่าตอนนี้เรากําลังจะเป็นโรคซึมเศร้านะก<ะ>็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีการวินิจฉัยโรคมีเกณฑ์นะคะทีญญ่จะแยกว่าเอเครียดปกติ หรือเข้าข่ายเป็นโรคซึมเศร้าหลักๆก,ก็คือว่าเราก็จะต้องมีอาการเนี่ยหลายอาการเช่น5อาการเป็นอย่างน้อยอ,อห้าอาการขรึ้นไปค่ะแล้วก็บางคนที่บอกว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเสียใจร้องไห้อยู่หนึ่งชั่วโมง ทะเลาะกับแฟนอย่างเงี้ยนะคะแล้วจะบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้าไม่ใช่น,นั้นก็อาจจะไม่ใช่ะนะคะต้องรู้สึกว่าไม่มีความสุขหรือเศร้าหรือหดขู่เนี่ยเกือบทั้งวันแล้วก็เกือบทุกวันแล้วก็ติดต่ออย่างน้อยสองสัปดาห์เราถึงจะบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าคือมันต้องเป็นต่อเนื่องด้วยนะคะแล้วก็จะเริ่มส่งผลกระทบต่อชีวิตประจําวันเ<อ>ช่นเริ่มส่งผลกระทบต่อการทํางาน การเรียนหรือการใช้ชีวิตประจําวันเช่นการดูแลครอบครัวทำอาหารถ้าเป็นแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยคะดูแลลูกหรือทํางานบ้านเนี่ยที่เคยทำได้อย่างดีาก็จะไม่ทำคาะไม่อยากทําหรือบางคนก็ไม่ทําเลยนะมันก็จะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตและเช่นไม่เข้าสังคมไม่คุยกับใครแยกตัวอะไรอเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะวินิจฉัยได้เป็นโรคซึมเศร้าค่ะเพราะฉะนั้นเราฟังคุณหมอพูดแบบนี้แล้วก็สังเกตอาการตนเองถ้าเกิดว่ามีเกิน5ข้อ ก็ลองไปปรึกษาแพทย์ดูว่า,าตัวเองเข้าข่ายเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า,าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชมโรคซึมเศร้าเองก็มีวิธีการรักษาเช่นเดียวกันแนวทางในการรักษาค่ะคุณหมอเรารักษาอย่างไงคะค่ะจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันโรคซึมเศร้าเนี่ยนะคะสามารถรักษาให้ดีขึ้นได้นะวิธีาาการรักษาหลักๆเนี่ยเราก็จะมี3อย่าง ะนะคะอย่างแรกเลยในกรณีที่ซึมเศร้ามากแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจําวันหรือนอนไม่หลับเลยเนี่ยนะคะเราก็จะมียาให้ทานนะคะก็ยาก็จะเป็นเขาเรียกว่ายาแก้ซึมเศร้านะคะบางคนเราอาจจะต้องให้ยาคลายเครียดยาช่วยหลับในช่วงที่อาการมากๆก่อนเพื่อให้ได้พักผ่อนนะคะจิตใจได้พักผ่อนนะคะแล้วก็ทําให้อารมณ์ดีขึ้นนี่การทานยาเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะ,คะปกติเนี่ยเราก็จะเห็น ผลว่ารับประทานยาแล้วดีขึ้นอย่างน้อยก็2ส,สัปดาห์ขึ้นไปแต่ระยะการรักษาเนี่ยอย่างน้อยก็ต้อง6เดืน oh, oh. อนแตนการรักษาด้วยยา <c oughs> แต่ในระหว่าง <c oughs> เลยนะคะค่ะแต่ในระหว่างการรักษาด้วยยาก็จะมีการปรับขนาดยาหรือแพทย์เนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หรือถาวการที่เกิดขึ้นนะคะและการรักษาอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าการรักษาทางด้านจิตใจนะคะ การรักษาทางจิตใจเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหมายถึงการพูดคุยเขาเรียกว่าจิตบำบัดนะคะบำบัดจ,จ,จิตใจเยียวยาจิตใจนะคะก็จะทําโดยอาจจะเป็นจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาหรือคนที่เรียนรู้ในการทําบําบัดทางจิตใจมามนะคะส่วนใหญ่เราก็จะเน้นเพื่อให้เสริมสร้างกําลังใจให้คนที่ซึมเศร้าเนี่ยดีขึ้นนะคะหรือเริ่มคิดบวก ะะให้<ล>ตัว,ตวเองรู้สึกดีขึ้นใช่ค่ะให้คิดบวกขึ้นไม่ไม่ให้คิดแบบว่าคิดลบคิดดิ่งลงเหมือนที่เคยผ่านมาแบบนี้ค่ะคะอันนั้นก็เป็นการรักษาที่2คือการรักษาด้านจิตใจะนะคะแต่ในกรณีท่าการมากๆเนี่ยบางครั้งเราอาจจะต้องให้นอนโรงพยาบาล นะคะออนอนโรงพยาบาลเช่นในคนไข้ที่ซึมเศร้ามากแล้วก็แบบคิดอยากจะฆ่าตัวตายอยู่ตลอดเวลาเนี้คุณหมอบอกว่าถ้าในผู้ป่วยที่มีอาการมากๆมากมาก,มากนี่มากขนาดไหนอาการมันต้องเป็นยังไงคะคุณหมอก็เช่นการทําร้ายตัวเองหรือการพยายามฆ่าตัวตายที่ป้องกันไม่ได้หมายถึงว่ามีความเสี่ยงที่คนไข้ซึมเศร้าเนี่ยจะฆ่าตัวตายสำเร็จค่ะ กรณีแบบนี้เราก็จะแนะนําให้นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาละนะคะอย่างในโรงพยาบาลเองนอกจากยาเนี่ยกรณีดุลแรงก็จะมีการรักษาด้วยไฟฟ้าที่เราไปปรับเส้นสมองใหม่นะคะ,คะเพื่อลดไอความคิดที่อยากทำ้ายตัวเองะนะคะนอกจากนี้เนี่ยอย่างสมุตนไข้ที่นอนโรงพยาบาลเราก็จะมีกระบวนการกลุ่มการรักษาทางด้านสังคมนะคะ,คะก็คือให้ผู้ป่วยเข้ากลุ่มกิจกรรมหรือแลกเปลี่ยนนะคะแลกเปลี่ยนอ่า เรื่องราวในชีวิตของแต่ละคนเขาก็จะได้เรียนรู้ก็คือกกจะได้ไม่ต้องอยู่กับตัวเองให้นานมากมีเวลาทํากิจกรรมอื่นจะได้ลืมเรื่องที่มันไม่ดีไปหรือไม่ก็อาจจะได้ข้อคิดจากค,คนอื่นๆน,นะคะหรือได้แนวปฏิบัติในการดําเนินชีวิตจากคนไข้ที่เคยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ดีขึ้นค่ะ,คะ อันนี้เป็นแนวทางในการรักษาทางการแพทย์แต่ว่าสิ่งที่สําคัญที่สุดก็คือจิตใจนั่นเองถ้าเกิดว่าพูดถึงผู้ป่วยโรคซึมเศร้าถามทางด้านอาจารย์ว่าคะอาจารย์คะคต้องบอกว่าผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเองหลายครั้งมีความคิดที่อยากจะฆ่าตัวตายแบบนี้ค่ะมันสัมพันธ์กันยังไงคะกับผู้ป่วยโรคซึมเศร้านี่นะครับเขาจะมีความรู้สึกกับความคิด เป็นเป็นเป็นเฉพาะเป็นของเฉพาะตนเป็นเฉพาะของโลกนี้ใช่ไหมคะคือรู้สึกเนี่ยรู้สึกหดหูห่อเหี่ยวไม่อยัางทําอะไรเลยนี่เป็นฟิลลิ่งนะค่ะทีนี้มันเป็นเรื่องของสมองซีขวาว่างั้นเถอะคือรู้สึกเขาไม่ได้แกล้งรู้สึกนะครับแล้วเขากไม่ได้อ่อนเขาไม่ได้อ่อนแอนะครับเขาป่วยเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเนี่ยอยากให้สังคมเข้าใจประเด็นนี้ก่อนว่า ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าที่เขาบอกว่าเขาเศร้าเขารู้สึกหดหูจังเลยเขาไม่อยากทําอะไรเขาเขาหดหูฮอเหียเนี่ยบางคนจะถูกประนามว่าขี้เกียจเพราะแทนขี้ากีทจออนแออย่างนี้นะครับซึ่งไม่ใช่นะครับเขาป่วยจริงๆเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับทีนี้ความรู้สึกกับความคิดเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันวิธีคิดของกลุ่มผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ยมักจะมีวิธีคิดลบอยู่12แบบนะครับซึ่งจากผลการวิจัยของเอรอนเบคเลยทั่วโลกเนี่ยครับ วิธีคิด12แบบเนี่ยจะเจอในผู้ป่วยซึมเศร้าดังนั้นอย่างที่อาจารย์กิติบันบอกว่าถ้ามาทําจิตบ,บาําบัดหรือนักสุขภาพจิตที่มีความรู้เรื่องนี้ก็จะชวนเขาปรับความคิดจากคิดลบนะให้คิดบวกแต่การกระทำอย่างนี้เนี่ยจะใช้ได้ดีในคนไข้ที่อาการซึมเศร้าเนี่ยค่อนข้างสงบแล้วพุณงานไม่ใช่อาการหนัก นะครับหรือใช้ได้ดีในในคนพวกเราปกติเนี่ยที่ซึมเศร้าระดับอ่อนกับปานกลางเนี่ยยังดำรงชีวิตอ,อยู่ในสังคมได้ะนะครับเช่นหนึ่งที่จะพบก็คือสิ่งแรกเลยนะครับที่พบแทบจะเรียกได้ว่าร้อยเเในผู้ป่วยซึมเศร้าคือตีตราตนเองเรเบอร <app> ตีตราเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยไรคุณค่าไร้ความสามารถนะครับคือ จะมีสมลักษณะผู้ป่วยซิมเศร้าที่คิดหนึ่งเนี่ยตัวเขาไม่โอเคค่ะคนอื่นก็ไม่โอเคสิ่งแวดล้อมไม่โอเคไม่มีอะไรโอเคเลยทุกอย่างหดหูหอเหี่ยวหมดหมองหมดเลยทุกอย่างไม่โอเคไม่โอเคหมดเลยแต่ตัวเองนั่นน่ะสำคัญที่สุดคือไม่โอเคเลยจะรู้สึกว่าไร้คุณค่าไร้ความหวังไร้ความหมายไร้ตัวตนเป็นคนที่เวลาปกติเวลาคนเราทําผิดพลาดอะไรสักนิดหนึ่งเนี่ยเราจะไม่รู้สึกผิดขนาด ที่ถึงขั้นต้องต้องหอเหี่ยวหยุดงานหรืออะไรเงี้ยครับแต่คนที่ซึมเศร้าเนี่ยจะเป็นถึงขนาดนั้นเขาจะคิดเยอะเขาจะขนาดนั้นแล้วพอคนอยู่ใกล้ชิดไม่เข้าใจก็บอกอะไรจะอ่อนแอขนาดนั้นอย่างเงี้ยครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้อ่อนแอนะแต่ว่าเขาเศร้าจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่พบเลยคือตีตราตนเองตีตราในทางลบนะครับต่อมาก็คือที่มักจะพบอีกก็คือ เรื่องแย่ๆเนี่ยเขาจะขยายใหญ่ๆเรื่องควรภูมิใจเขาจะให้คุณค่านิดเดียวโอ้โหครับเจอเรื่องแย่อะไรในชีวิตเนี่มโนใหญ่มากไปหมดเลยเป็นคือปรุงแต่งฟูมไฟใหญ่โตในทางลบนะครับแบบว่าคูณไปหลายเท่าเลยใช่หลายเท่าจะมีคูนแต่ว่าพอเจอเรื่องดีๆเนี่ยให้คุณค่านิดเดิงหรือไม่เห็นคุณค่ายิ่งเป็นเรื่องตัวเองก็ไม่เห็นคุณค่าเพราะว่า ตัวเองไม่โอเคไงคทาอะไรก็ไม่เห็นดีสักอย่างสักสีเนี่ยครับแล้วพอเจอเรื่องแย่ๆเนี่ยจะขยายใหญ่นั้นเมื่อเมื่อเจอเรื่องแย่ขยายใหญ่จิตก็ตกมากขึ้นนะครับจิตตกมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการการดูแลผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ยสำคัญที่สุดคือ,อการใช้ยาคือการอยู่อยู่ในความดูแลของแพทย์เนี่ยแล้วการใช้จิตบํบาบัดหรือปรับวิธีคิดเนี่ยก็ช่วยได้ แต่ด้วยประสบการณ์เนี่ยอย่างเมื่อสองสามวันนี้ก็รับเคสหนึ่งคือซึมเศร้าเหมือนกันแล้วก็มาขอปรึกษาปรากฏว่า มีเรื่องที่เศร้าเพราะเรื่องคนอื่นเนี่ยสี่เรื่อง oh. เป็นเรื่องคนอื่นหมดเลยนะ,ะท,ที่กังวล <Back S 2> ที่แล้วเศร้าใจแล้วเราก็เห็นว่าเรื่องที่หนึ่งเนี่ยมันนําไปสู่การจัดการในลักษณะที่ไม่น่าจะก,กังวลขนาดนี้แล้วนะ mm. เขาก็โอเค,คอเรื่องที่สองการจัดการอย่างนี้อย่างนี้แล้วใช่ไหมเขาก็โอเค,คเรื่องที่สามนี้เหลือแต่เรื่องที่สี่เนี่ยที่ยังไม่โอเคนะั่นคือหลักการช่วยปรับความคิดผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ย จะต้องให้เขาตรวจสอบความจริงของความคิดนั้นความจริงว่าที่เขากังวลเนี่ยมันไม่จริงนะหรือมันจริงนิดเดียวเนี่ยคุณกังวลมากเกินไป<อ>ในการจัดการเขาเนี่ยเขากังวลว่าเด็กคนหนึ่งที่ลูกคนลูกเด็กน้อยคนหนึ่งเกิดจากแม่ซึ่งเป็นผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยไม่สามารถเลี้ยงดูได้เนี่ย แล้วก็จะยังไงเขาโตมาจะเปกังวลจนเขาโตแล้วนะครับเขาโตแล้วนะครับแล้วก็ย่าเขาก็เป็นคนดูแลก็ย่าเขาดูแลอยู่แล้วไงครับย่าเขาที่ที่ให้คลอดออกมาเนี่ยเหมือนกับว่าไปไปคิดแทนไปตัดสินใจแทนมันโนทางลบทางเครียดทางลบทางร้ายหมดเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่น่ากังวลนี่ครับเพราะว่าย่าเขาก็ดูแลหลานแล้วต่อมาประเด็นนี้ก็จัดการนี้แล้วสุดท้ายเขาก็ เขาก็เขาก็อ <pid> ๋อนักเขอแล้วเราก็ชื่นชมเข้าไปว่าคุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากที่เป็นห่วงเป็นใยเพื่อนบ้านนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยการห่วงใยที่ ที่เยอะเกินไปท,ที่เยอะไปอาจจะทำให้คุณเครียดแล้วก็คุณจะไม่สบายเพราะฉะนั้นเนี่ยการการเป็นห่วงเป็นใยเนี่ยทำได้แต่ขอให้ดูว่าสิ่งที่เราห่วงใยนั้นเนี่ยมันนําไปสู่การแก้ไขและป้องกันได้แล้วในระดับหนึ่งใช่หรือไม่ถ้าใช่เราก็ควรจะคลายความกังวลลงได้เงี้ยครับเป็นลักษณะเด่นเลย เจอในผู้ป่วยซึมเศร้าคือไม่ต้องเอาทฤษฎีอื่นไปจับกันนะเขาจะลอยออกมาเลยครับชุดวิธีคิดอย่างนี้นะกินแต่ต่างกรรมต่างวารละต่างสถานที่ชุดวิธีคิดนี้จะลอยออกมาเลยครับถ้าฟังอาจารย์พูดแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้คิดแค่เรื่องตัวเองก็จะมีเรื่องของคนอื่นคนรอบข้างก็ือว่าว่าตัวเองไม่โอเคคนอื่นไม่โอเคแล้วก็สิ่งแวดล้อมไม่โอเคทุกอย่างลบไปหมด ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วค่ะว่าโรคนี้บางคนอย่างที่อาจารย์ได้บอกมาข้างต้นบอกว่าบางคนถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจใช่ไหมคะคุณหมอก็จะบอกว่าโรคนี้เป็นโรคธรรมดาโรคหนึ่งเป็นความผิดปกติทางจิตใจ แต่บางคนถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจยิ่งกว่านั้นก็จะบอกอมีข้อ <on S 1> อ้าง <A. S 1> เยอะเป็น<ะ>คนอ่อนแอเกิน<อ>ไปอ,อะไรต่างๆนานา<ะ>แล้วแบบนี้คะ่ะถ้าเกิดว่าในครอบครัวคุณผู้ชมดูอยู่ทางบ้านครอบครัวมีสมาชิกในครอบครัวอาจจะมีปัญหาแบบนี้อยู่เราจะมีวิธีดูแลยังไงบ้างคะส่วนใหญ่นะคะถ้าเกิดว่าเป็นยังเด็กนะคะ,คะหรือวัยรุ่นเนี่ยหรือ เป็นผู้ใหญ่ตอนต้นส่วนใหญ่ก็ต้องสังเกตแล้วก็อาจจะรับฟังค่ะ,คะหลักๆเลยคนใกล้ชิดเนี่ยก็พยายามฟังเยอะๆอนะคะแล้วก็อาจจะคล้ายๆอย่างที่อาจารย์แดงบอกนะคะว่าเอามาวิเคราะห์สิสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันเป็นความจริงหรือว่าเขาเนี่ยคิดไปเองะนะคะคล้ายๆเรียกสติก,กลับมามเนาะอย่างทางที่ควรปฏิบัติทำก็จะมองว่าจิตมันปรุงแต่งไป นะคะเพราะนั้นคนใกล้ชิดเนี่ยคงจะต้องแบบรับฟังหน่อยแล้วก็พยายามหาข้อมูลว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขารู้สึกแย่เนี่ยมันเกิดจากอะไระนะคะมีสาเหตุอะไรที่คนใกล้ชิดเนี่ยนะคะจะช่วยเหลือได้ไหม,มนะคะเรื่องสําคัญคือการรับฟังแล้วก็มีเวลาให้นะเพราะส่วนใหญ่เราพบว่า ปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีเวลาน้อยแต่แต่ละคนก็มีภาระหน้าที่เพราะฉะนั้นถ้ามีสมาชิกในครอบครัวเนี่ยรู้สึกไม่เหมือนเดิมหรือแปลกไปอาจจะไม่ได้ใส่ใจหรือไม่ได้ตั้งข้อสังเกตหรือเราจะเห็นว่ายุคปัจจุบันี่ยเป็นยุคมนุษย์ก้มหน้าใช่ไหมคะแต่ละคนเนี่ยสังคมก้มหน้าสังคมาต่างคนต่างมีสังคมต่างก็อาจจะล่าเลยลืมลืมว่าไอ้คนใกล้ตัวเนี่ยเปลี่ยนไปนะนะคะหรือเกิดอะไรขึ้นเนี้ยก็คงอาจจะต้องสังเกตนะคะรับฟังแล้วให้เวลาใส่ใจดู <c oughs> อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพื่อจะรู้ว่าเ,าเกิดอะไรขึ้นหรือจะเข้าข่ายเป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่สิ่งที่สําคัญที่สุดคือการรับฟัง <c oughs> ถ้าเกิดว่ามีปัญหาก,ก็ควรจะรับฟังว่าปัญหานั้นมันเกิดจากอะไรบ้าง <c oughs> ทีนี้อาจารย์คะอีกสักนิดนึงค่ะพูดถึงความคิด <c oughs> ของคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศรา้าแน่นอนว่าถ้าเกิดเขาอยู่กับตัวเองความคิดเขาก็จะดิ่งลงคิดแต่ทางลบถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เขาปรับเปลี่ยนความคิดบิดเบือนความคิดของเราเรามีวิธีการไงบ้างอาจารย์เราก็ชวนเขาคิดในตรงกันข้ามกับที่เขาคิด แต่ว่าท่าทีในการชี้ชวนผมใช้คําว่าชี้ชวนนะครับท่าทีในการชี้ชวนต้องสุภาพและเป็นมิตร<อ>ต้องไม่ให้เขารู้สึกว่าถูกกาเนิดต้องไม่ให้เขารู้สึกได้ว่าที่เขาคิดนั่นน่ะมันมันมันแย่อีกแล้วหรอคณะเขาคิด<อ>ฉันกันแย่อย่างนี้แต่ว่าการบิดความคิดนั่นต้องชวนเขาเช่นเ<อ>ช่นบางเรื่องเช่นเช่นผู้ป่วยบางคนอาจจะมโนว่าทํางานหนักเนี่ยฉันเหนื่อยมากเลยทุกอย่างเนี่ยฉันแบกไว้หมดเลยภาระทั้งหมดเลย จนสุดท้ายเศร้าบอกทํางานหนักเราให้เขาดูว่าทํางานหนักอย่างไรที่บอกว่าบ่นว่าทํางานหนักจนกระทั่งเครียดแล้วก็เศร้าแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่โอเค,คแล้วผู้ร่วมง,งานก็ไม่โอเคกับเราหนลองดูสิครับว่า8ชั่วโมงในทําอะไรบ้างตั้งแต่8โมงถึง9โมงทําอะไร10ถึง11ทำอะไรจนกระทั่ง8ชั่วโมงสรุปแล้วเนี่ยพบว่าใน8ชั่วโมงเนี่ยเวลาที่เข้าทำงานเิงคือ5ชั่วโมงเป็น20นาที เพราะฉะนั้นเหลืออีกสาชั่วโมงกว่าไปไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เวลาทํางาน8ดชั่วโมงแล้วทางานเราก็ทํางานแอคชั่นในงานจริงๆแค่ประมาณ <S <S 2> <S 2> 5ชั่วโมงอย่างนี้ไม่น่าจะตีความว่าเราทํางานหนักหรือใครเอาเปรียบเรานะลองดูดีๆสิครับเนี่ย <S <S เคสก็จะอ๋ออ๋ออย่างเงี้ยคือเราเรียกว่าชี้ชวน <S <S ชวนให้เขาเห็นความจร,ริงของความคิดที่เขาตีความทางลบอย่างใหญ่โตเนี่ยว่ามันไม่จริงแต่ท่าทีของคนชี้ชวนนี่สําคัญมากนะครับ สำคัญมากเราก็ชวนเขาเปรับความคิดจากคิดลบก็ให้มาคิดบวกนะก็คือจากลบกขาบวกจากเช่นตีตราตัวเองว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีตัวเองแย่ก็ลองชวนเขาคิดทีว่าในชีวิตเนี่ยมีอะไรที่ประสบความสําเร็จบ้างมีอะไรดีบ้างอะไรดีดบ้างเขาคิดให้เขาใคร่ครวญเขาก็จะเจอว่าอ๋อเรื่องนี้ก็ดีนี่นาะ อ๋อเรื่องนี้ฉันก็ประสบความสาเร็จนี่นาสมัยอยู่มัธยมฉันเคยสอบได้ที่3นี่นาแล้วฉันก็ทํานั่นได้นี่นานเนี่ยชวนเขาดูที่เขาสำเร็จที่เขาชื่นใจเรื่อยๆเ,เ,เหมือนกับความชื่นใจเป็นเหมือนน้าเย็นที่เอามาประโคมประโมน้ําร้อนก็คือจิตใจที่มันลบ แต่ว่าให้มันบาลานซ์กันเติมน้ําเย็นไปเรื่อยๆมีหน้าที่ยาเขาก็ากินไปเรื่อยๆนะครับกินยาไปเรื่อยๆโรคนี้เป็นโรคทางสมองนะครับไม่ใช่โรคจิตนะนี่ต้องขออาจารย์กิติพันธ์อธิบายเพิ่มเติมสาธารณชนจะเข้าใจกาส่งผูกด้วยโรคซึมเศร้าหรือโรคอารมณ์สองขั้วนี่ไม่ใช่โรคจิตนะเพราะบางคนบอกว่ามันเกิดจากสภาพจิตใจสมองเคมีในสมองครับอาจารย์อาจารย์กรุณาอาจารย์ค่ะอาจารย์อธิบายเพิ่มสักนิดนึงค่ะสำหรับโรคนี้ค่ะคือปกติเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันนะคะสัมพันธ์กันระหว่างจิตใจกับสมอง เพราะคนเราเนี่ยเวลาเรามีความสุขนะคะในสมองมันก็จะมีการหลัก่งสารในความสุขนะคะเพราะฉะนั้นอย่างสมมุติเด็กที่เกิดมาถูกเลี้ยงดูจากพ่อแม่ทา่อบอุ่นนะเข้าใจเด็ก นะคะเด็กก็จะมีชีวิตร่าเริงเขารู้สึกว่าเขาเป็นที่รักมีคนรักเขานะคะเขาเป็นมีความสําคัญในบ้านเนี่ยการทํางานของสมองเนี่ยมันก็จะมีการปลดปล่อยสารแห่งความสุขมาเรื่อยๆอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในครอบครัวเราเฉลี่บางครอบครัวที่เช่นพ่อแม่อาจจะต้องแยกจากการแตกแยกนะคะมีปัญหาในครอบครัวมีปัญหานในครอบครัวหรือเด็กเนี่ยอาจจะไม่มีใครเลี้ยงดูที่แบบจะช่วยปกป้องดูแล หรือเหมือนถ่ายทำาอบอุ่นนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลต่อสารเคมีในสมองที่มันจะมีสารไอความสมดุลลลงไปมันก็จะมีสารในความคิดเข้ามาเพราะฉะนั้นเวลาจริงจริงมันสัมพันธ์กันค่ะความเครียดหรือปัญหาในชีวิตเนี่ยกับสารเคมีในสมองเนี่ยมันจะมีผลซึ่งกันและกันนะคะอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะเสริ เพิ่มเติมนะคะอย่างอาจารย์แดงบอกนะคะ,ะว่าเราก็จะชี้ชวนให้คนไข้มองอีกมุมหนึ่งนะคะที่เขาเคยมองด้านเดียวเขาจมอยู่ในความคิดของเขาแต่สิ่งที่สําคัญเนี่ยที่จะช่วยได้ที่เขาจะฟังเราก็คือเราฟังเขาก่อนอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็จะรับฟัง แล้วก็อยู่ข้างคนไข้ก่อนเป็นผู้ฟังที่ดีก่อนเป็นผู้ฟังแล้วเหมือนเข้าใจเขาเนี่ยก็คือเหมือนอยู่ข้างเขาอะค่ะพอพออยู่ข้างเขาเรารับฟังเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีสติที่จะรับฟังเราบ้างเวลาที่ชี้ชวนให้เขาเห็นอีกมุมหนึ่งค่ะนะว่าสิ่งที่คิดเนี่ยมันก็จะเริ่มจากฟังเขาก่อนแล้วต่อมาเขาก็จะฟังเราบ้านงนะคะเพราะฉะนั้นสําคัญที่สุดก็คือเป็นผู้ฟังที่ดีก่อนค่ะ แล้วพอฟังเสร็จแล้วถึงจะเป็นคนที่ให้คําแนะนํากับเขาเพื่อที่จะให้เขาได้มองเห็นความจริงได้เยอะขึ้นหรือเรียกสติก,กับคืนมานะ,ะถ้าเป็นคําทั่วไปเนี่ยคนที่อาจจะซึมเศร้าในสติมันอาจจะไม่อยู่กับตัวหรือว่าจิตมันปรุงแต่งลอยไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะดึงเขาเข้ามา ให้มาว่าลองไม่วิเคราะห์ดูสิ่งที่เขาคิดนะคะมันจริงๆแล้วมันใช่อย่างนั้นไหมหรือมันมีมุมเหมือนอื่นอย่างอาจารย์แดงบอกนะคะสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเขาเนี่ยเวลาคนซึมเศร้ามันก็จะลืมไปถ้าเห็นหรือตัวเองทําอะไรสําเร็จหรือคุณค่าในตัวเองเนี่ยมันก็จะหลุดผิดพาดเพราะมันคิดลบนะฮะจะมโนว่าอุยทุกอย่างเนี่ยมันแย่ไปหมดเลยไม่ดีไปหมดเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเราก็จะชี้เห็นอย่างที่อาจารย์แดงบอกนะชี้ชวนให้ คิดอีกมุมนึงให้เห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองะนะคะ่คะก่อนอื่นก็รับฟังเขาก่อนค่ะดีที่สุดนะคะก็เป็นวิธีการในการดูแลตัวเองแล้วก็การที่จะรับฟังดูแลคนใกล้ชิดที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวันนี้เราได้รับความรู้แล้วก็ได้รู้ถึงเทคนิค วิธีการดูแลตนเองและที่สำคัญใครที่มีผู้ป่วยซึมเศร้าอยู่ในครอบครัวก็จะได้กลับไปดูแลเอาใจใส่เขาเพื่อให้เขาก้าวข้ามผ่านภาวะที่บอกว่าภาวะซึมเศร้านี้ไปได้นะคะอีกนิดนึงค่ะอาจารย์ก็ได้ค่ะฝากช่องทางถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเราจะสามารถปรึกษาแพทย์ปรึกษาหมอได้ยังไงบ้างคะก็ไปในภาคเหนือเราก็ไปที่โรงพยาบาลสืปรุงได้รับถ้าเป็นภาคเหนือตอนล่างก็ จิตเวทนครสวรางจิตเวทพิษณุโลกครับก็สามารถไปปรึกษาได้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาแล้วยิ่งปัจจุบันเนี่ยเอาเรียกง่าตั้งแต่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเลยเมื่อไร่รู้สึกว่าหดหูเศร้าหมองให้รีบไปหาหมอเลย อย,อ,ยอย่าปล่อยตัวทิ้งไว้ให้รู้ว่าเป็นสัญญาณที่เราอาจจะไม่สบายแล้วนะเหมือนกับเวลาเราปวดเราปวดท้องด้านขวาเนี่ยเราก็สงสัยว่าเราเป็นไส้ติ่งแล้วทำไมเราไปหาหมอละ<า>แต่พอเศร้าทําไมปล่อยตัวเองเศร้าอยู่แล้วไม่ไปหาหมอสักทีอะ<า>เรื่องนี้รณรงมาตลอดเลยนะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าตัวเองจิตใจเศร้าหมองหดหูแล้ววันสองวันก็ไม่หายสามวันสี่วันเอาละไปหาหมอเถอะใกล้บ้านัลนแหละโรงพยาบาลใกล้บ้านนั่นแหละครับค่ะสังเกตตัวตัวเองนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีอาการผิดปกติหรือว่า อารมณ์ความคิดต่างๆมันเปลี่ยนไปจากเดิมไปหาหมอดีที่สุดนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะขอบคุณค่ะครับคุณผู้ชมคะสุขภาพทราบและเปลี่ยนวันนี้คงจะทําให้หลายท่านนะคะได้เห็นถึงความสําคัญแล้วก็การดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่นะคะดิฉันสมาชาอล่าพร้อมผู้ร่วมแล้วก็ทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ